สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องฮักแพงลำเพลิน Official นะครับ มาฮอดแล้วครับผมณวัดบ้านขวาวนะครับตำบลทุ่งกุลา อำเภอ
สวัสดีค่ะ
สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มากันหลายๆเด้อครับเป็นยังไงเนาะอัปเดตให้พ่อแม่รับชมหน่อยลูกรับฟังหน่อยลูก
ชิวๆค่ะ
ได้อยู่เนาะ
ได้
ได้อยู่เนาะ โอ้ย พลังเติมพลังครับ ว่าจะไปหาหมอฉีดยากะ
ไปคลินิกใดหมอก็บ่ทันเข้าค่ะเข้าแบบ
คลินิกใดหมอก็บ่เข้านะครับ
6 โมงทุ่มหนึ่งแบบนี้เราก็ไม่ทันงาน
มื้อเช้าก็ให้คนน้อยนอนมานำรถนะครับ
คืองานก็ต้องฟ้าวมา
แวะหานำคลินิกก็คือว่าหมอเข้าโรงพยาบาลเขาไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
หวัดดีครับเนี่ยอีหล่ะ
อันนี้ก็ให้เด็กเรา
อันนี้เราได้ตัวช่วย
เอา
ให้น้องมาซอยนะคะมื้อนี้ เมื่อคืนนี้แก้มเป็นว่าเมื่อคืนแก้มรับจบมื้อนี้เน่ๆเขาเสียงอย่าง
เออ
อันนี้ก็ให้เด็กเราเอง
ส่วนใหญ่เด้อมื้อนี้เด้อ
<coughs> มีใครไป ใครไป
ใครแล้วมื้อนั้นปวดหัวมาซั่น
มียากินไหม ยาน้ำผีไปหมอมาเหมือน
อืม
มาเอาด้วยค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณนะคะวันนี้
หายไปนะพี่แบง
ขอบคุณค่ะ เธอต้อง จำให้มันได้เดี๋ยวพญาลำเพลินน่ะ
สิเบิ่งโทรศัพท์เอานี่
เมื่อคืนนี้พี่แบบเอาไม้ออกเลยพี่ลองก็ได้ ไอ้มาอะไรเดี๋ยวเบื้องหน้า
อืมไอ้แม่ก็ลองบ่ได้บ่
เจ็บคอ
ใช่หรอ
ไอ้มันน่ะ
มันทำจริงมันหลาย
มันมีท่อนผู้หญิงกับท่อนผู้ชาย
มันคำหลาย จริงอ่ะผู้ชายลองง่ายๆไป
แล้วดนตรีเร็วๆบาดนี้
แบบลองรัว
เออ
เห็นบอลลินพี่พันตลอด
ๆลำรัวๆอืม
ผู้บ่คล่องนี่นำดนตรีบ่ทันล่ะ
ยากยาก
แต่วันนี้เนี่ยเก่งลำเพลินอยู่คันว่าฮอดเรื่องลำเพลินนี่คิดพอน้องเลย
เออ
อืม
คือฤดูที่แล้วเนาะ
ถ้าเมื่อคืนนี้เนเน่ได้มาเนี่ยพี่ก็จะให้เนเน่ร้องอะไรแต่แค่ที่อ่านมันร้องมาเลย
ฤดูกาลที่แล้ว
อืมฮอดฉากได้เมื่อคืนนี่
เก้าบ่ฮอด10โอเคเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทำนั่นเลย
สวัสดีค่ะ
และไอจี
ครับ เดี๋ยวหาอ้ายก่อนลูกหาปิดรถปิดหยังก่อน เดี๋ยวเอาของมา
ไม่มีของเลย
เดี๋ยวพ่อค่อยเดี๋ยวค่อยเอิ้นพ่อค่อยมาถือเอาของนำก็ได้ กระเป๋านะลูก
ที่ไหน
กระเป๋าไฟมาแนวมันมืดเราสิได้ใช้ไฟก่อน เออ นั่นล่ะเราสิได้ใช้ก่อน
ที่นี่
ชุดคอนเสิร์ตหนูใส่ชุดใดลูก
ที่นี่
เพราะว่ารองเท้าพ่อทันได้ซ่อมให้เดะของก็ได้ซื้อกาวมา
ที่นี่ ช่วยเหลือ
ชุดเหลืองก็ได้ตั่ว เออ
ต้องทำบุญบุญเหลือ
รองเท้าขาวไหม
วันนี้แม่แหม่มไม่ได้มาด้วยนะครับแม่แหม่มไอ ไอหลายก็เลยบ่ให้มานะครับ
งั้นเรามาเราก็มานั่งไอกันเลยย่านมันแปดกันอ่ะ
เออ การติดกันอยู่บ้านก่อน
ให้แม่อยู่บ้านแล้วก็ให้เราไปหาหมอเนี่ยมื้อนั้น
อืม ไปฉีดยานำแม่จุนเอามื้อแลง
พี่อยู่ของหมดเลย
แล้วเดี๋ยวพ่อค่อยมาซื้อมาขนเอาให้ดอก เดี๋ยวล็อกรถก่อน ล็อกรถก่อน เอาติดหยัง โอ้ย ล็อกแล้วไป ไปกันครับ เอาเต้นให้นกตัวนี้อ้ายมาฮอดยังนี่อ้ายก็บ่ทันได้มาฮอด
ซื้อแล้วค่ะ เต็นท์อยู่บ้านพักไม่มีรถเอามา นั่งใต้เวทีก็ได้ดีค่ะมันกลางมาได้อ่ะ
พี่ตัวสวัสดีค่ะ
อืมมืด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  <chuckles>
มีใครจะเข้าบ้านพักบอ
เต้นเพิ่งเอาลงนะครับ
พาไปซื้อโจ๊กเลย
ฮะ
พาไปซื้อโจ๊ก
ไปหาโจ๊กลูก
ซื้อของเต็นท์เจ้า
นั่งใต้เวทีมันเนี่ย
เอาเต็นท์เจ้าดิ
นี่ดิมันว่าไหวละ
เอา
เต็นท์ใหม่อยู่บ้านพัก
ตีหักนะจ๊ะ
นะครับ
ตัวฮ้อนฮ้อน
ฮะ
ตัวฮ้อนข้างหลังฮ้อน
ตัวร้อนแม่นบ่
กิน ที่จะกินโจ๊กแล้วจะได้กินยา
กินโจ๊กไป
มื้อนี้ก็ต้องบรรเทาด้วยยาก่อนเพราะว่า
หาโจ๊กกินยากินแล้วกินยา
คลินิกบ่มีคลินิกใดแบบหมอมาเลย
หมอทันได้เข้าส่วนมากหมอสิเข้า6 โมง6 โมงกว่าประมาณนี้แต่เราต้องฟ้าวมางานเนาะ
มันค่ำบ่ในกล่อง
บ่บ่ค่ำบ่ค่ำบ่ค่ำบ่มืดได้อยู่
มันมืด อยากรู้
สิได้โจ๊กร้านค้าเรานี่ล่ะครับผม ได้โจ๊กได้ข้าวต้ม กินอุ่นๆผสมกับมัน
ก็จะวันซื้อเลย
เกลือกับบักนาวแหน่นะครับประมาณนี้ อืมสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไฟตามองๆ <laughs>
เอาแม่คือเป็น
นั่น
ไม่ว่าเป็น
เป็นคือกันแม่นบ่นั่นแม่เลาก็เป็นคือกัน
หนู
ไผ
เจ็บคอขึ้นมาแล้วก็ เป็นเลย
หนูคือกันค่ะเจ็บคอ
ตัวห่อนเลย
โอ้ผมทันได้กินกาแฟเดี๋ยวสิมาเอากาแฟอยู่
เจ็บคอ
หือ
ไปกัน
โอ้น้ำร้อนทันได้มาลูก
เจ็บคอตัวห่อนเป็นกูก็หาหมอมานี่
คือกันครับนี่
ฉีดยา
นี่บ่ได้ฉีดจ้อยอยากฉีดอยู่บ่ได้ฉีด
หนูหาคลินิกหมอบ่เข้า หนูก็เลยบ่ได้ฉีด
จะเข้าไปสุวรรณ
นี่มาแต่สุวรรณบ่ได้ฉีดเข้าคลินิกใด
ว่ามันนั่งออกก่อนหมู่หรอบ่
อืม
แม่
นี่ได้ได้
ที่ไปไฟแดง
สี่แยก
เลยบิ๊กซี่ไป
สี่แยกไฟแดง
สายมือ
คนหลายบ่แม่
บัว
ไปบ่พอ
โอ้โฮมันไกลอะลูก20กว่าโลพู้นเดะมานี่
มันบ่ไปมึงมาดิล่ะ ฉีดยาเลยล่ะ
อืม
ไปต้มใส่น้อง
ไม่นานเลย
เดี๋ยวไฟมาแล้วหนูมาเอาเดี๋ยวแม่
เดี๋ยวให้ไฟมาก่อนลูกไป
ของหนูเหลือจักบาทจ้ะ
95
มาจ่ายเงินแม่เราไว้เวลามาเอาก็มาเอา
เออ
น้ำร้อนยังไม่มานะคะ
อืม จั่งมาหาจั่งอั่นไฟทันได้ปั่น ปั่นไฟแล้วจั่งมาเอา
วันนี้ก็น่าจะฝุ่นเยอะ เห็นบ่
แม่นฝุ่นแท้มื้อนี้
มันเยอะ เจอแต่ฝุ่นแต่ควัน
มื้อนั้นอยู่พิบูลน่ะพ่อแสบดังเลยออกไปถ่ายคลิปโอ้บ่ได้เอาแมสไป
แม่นมื้อนั้นล่ะที่แพงเริ่มเป็นน่ะมื้อนั้นเลย
นั่นแหละเทิงฝุ่นมื้อนั้นน่ะอยู่พิบูลน่ะโอ้จ้ะ เนี่ยอีห
ลงพอ
ล่าจำได้บ่หม้องนี้หม้องเราเคยมา
แต่เราไปเล่นหน้าวัด
เนี่ยเล่นอยู่นี่ล่ะนี่นี่อยู่ตรงนี้แหละ
แม่น
เออตรงนี้แหละ
กางเต็นท์อยู่นั่น
เออ มาขึ้นวงหนึ่งเด้เนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่น
จำได้แล้ว มาปีนี้เพิ่นเอาวงสองมาลองเบิ่ง โอ้มื้อคืนนี้อย่างม่วนเลยอยู่บ้านหนองแวง
เราไปนอนท่าได้ลูก มันบ่มีไฟแหม
เดี๋ยวพ่อไปนั่นมีแต่ผู้ไอกระหอกกระแหกเดี๋ยวพ่อสิเอาแมสลงมาใส่คือกันกันไว้
ถ้ามันเป็นนี่คือมันต้องเป็นทุกคน
ป้องกันไว้บ่พ่อบ่เป็น
ไม่ใช่เหมือนแบบ
พ่อต้องขับรถพาลูกไปหั้นมานี่ <laughs> พ่อต้องบ่เป็น <laughs>
รีบกินโจ๊ก
กินหอม หอมแดงอันหนึ่งนะลูกหอมแดงหอมต้นอันหนึ่ง เดี๋ยวจะให้แม่แหม่มป่นปลา กับหอมต้น ไปเอาหยังแหน่ลูกอยู่รถบ่ทันได้เบิดมั้ง มี ที่นอนเออมีเปลมีผ้าห่ม หยังอีกแหน่ ย่างเบิ่งบ่ย่างเบิ่งของร้อนบ่
เงินแพงอยู่นี่ในโทรศัพท์
เต็มแล้วเอาบัดนี้เอา
โอเคค่ะเดี๋ยวขอเดินหาซื้อของกินก่อนนะคะ
ปิดช่องก่อน
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ